ข่าวทุกคนคำอวยพรของพ่อนี่เลยครับศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับทุกคนเมื่อคืนนี้บอสโจยมนินทร์อวยพรให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งคว้าอันดับที่ 1 รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 นะครับ
รางวัลอันดับหนึ่งคมชัดลึกอวอร์ด เอาอวยพรพออวยพรพออวยพร รางวัลอันดับหนึ่งคมชัดลึกอวอร์ด เอาอวยพรพออวยพรพออวยพร
เรียกได้ว่าหลายคนแห่แชร์คลิปวิดีโอดังกล่าวนี้นะครับทางด้านช่องเสียนนท์ครับบอสโจยมนินทร์กับทุกคนอวยพรให้กับลูกสาว วินาทีที่ลูกสาวเนี่ยเข้าไปขอพรก่อนทำการแสดงนะครับพ่อโจก็อวยพรกับทุกคนให้น้องเนี่ยคว้าอันดับที่ 1 รางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 21 สาขาลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับโอ้โหอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับก็รีบยกมือสาธุเลยครับทุกคนขอให้ลาคว้ารางวัลนี้นั่นเองครับทุกคนเอ็นดูมากๆเลยนะครับอย่างที่บอกครับทุกคนใกล้เดินทางมาถึงวันประกาศผลทุกวันทุกวันแล้วนะครับนับถอยหลังอีกแค่ 6 วันเท่านั้นก็จะได้ทราบผลกันแล้ว ว่าใครครับทุกคนจะได้รางวัลอันดับ 1 ทั้ง 9 สาขา แน่นอนครับทุกคนอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับมีชื่อเข้าชิงสาขา KA3 นะครับน้องก็ได้รหัส KA36 ลูกทุ่งหมอลำยอดนิยมครับไม่รู้แหละครับทุกคนว่าใครจะได้อันดับที่ 1 แต่อิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็แสดงความยินดีก่อนเลย แน่นอนครับทุกคนทั้ง 5 อันดับนี้ถือว่าทุกคนนะครับประสบความสำเร็จครับแล้วก็เป็นที่นิยมของแฟนคลับแล้วนั่นเองครับทุกคนแม้ว่าปีนี้อุ๋งอิงจะได้หรือไม่ได้ยังไงครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องไว้ก่อนเลย อย่างน้อยๆครับทุกคนน้องก็เคยคว้ารางวัลครับคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 20 มาแล้วเนาะทุกคน 2 รางวัลด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชน แล้วก็ลูกทุ่งดาวรุ่งหญิงยอดเยี่ยมนะครับ2รางวัลด้วยกันเลย ปีนี้ก็ภาวนาแหละครับทุกคนให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยคว้ารางวัลนี้อีก1ครั้งก็แล้วกันนะครับหลายคนบอกว่าอุ้มอิ่มเป็นวงในอุ้มอิ่มรู้แล้วแหละอะไรเงี้ยคือเห็นคอมเมนต์เยอะมากๆเลย ยังไม่ทราบนะครับทราบไปพร้อมๆกันเนาะทุกคนซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกใครก่อนหรอกใช่ไหมครับทุกคน เพราะฉะนั้นก็มารอลุ้นกันและที่สำคัญครับทุกคนวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ อะไรจะเหมาะเจาะขนาดนั้นครับทุกคน คิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงว่าง นะครับอุ้มอิ่มเชื่อเหลือเกินว่าบอสโจยมนินทร์จะพาลูกสาวเนี่ยไปเดินพรมแดงอย่างแน่นอนครับทุกคนอยู่ที่ดิไอคอนสยามเนาะโอ้โหนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะอะไรยังไงทุกอย่างเกิดขึ้นได้หมด และเราไปเช็คคิวงานแล้ววันที่ 13 ของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยน้องแสดงอยู่ที่ตำบลท่าพลอำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์เพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนการเดินทางไปเพชรบูรณ์ในครั้งนี้ มันไม่ได้ใกล้มันไม่ได้ไกลไม่ได้ใกล้มากกับ ทางด้านกรุงเทพมหานครเหมือนกับประมาณ100กว่าโลเนาะทุกคนที่จะเดินทางมาที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมครับใช่ไหมครับคอมเมนต์มาหน่อยใครอยู่เพชรบูรณ์เดินทางมากรุงเทพมหานครกี่กิโลไม่แน่นะครับทุกคนไม่แน่ไม่แน่ นะครับแต่อิมเชื่อว่าบอสโจกับอุ๋งอิงน่าจะไปเดินพรมแดงอยู่แล้วแหละอันนี้อิมก็คือไม่ทราบนะครับว่าทางด้านทีมงานเขา plan กันยังไงเนาะแล้วก็ได้แต่ลุ้นนะฮะตามประสาแฟนคลับของเรานั่นเองครับทุกคนแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับคมชัดลึกอวอร์ดเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดเนาะทุกคนอย่างยิ่งใหญ่เลยคือต้องบอกว่าปีนี้กับปีที่อุ๋งอิงได้รับเนี่ยแตกต่างกันยังไงแตกต่างกันมากๆเลยนะครับเพราะว่าปีที่อุ๋งอิงได้รับเนี่ยเขาจะเน้นเป็นลูกทุ่งหมอลำเนาะทุกคนจะสังเกตได้ว่าเน้นลูกทุ่งหมอลำ แต่รอบนี้คือทั่วประเทศเลย ไม่ว่าจะเป็นนางเอกพระเอกนะครับซีรีส์วายอะไรต่างๆภาพยนตร์ต่างๆคือเขามารวมในงานนี้ถ้าน้องได้ไปรับในงานนี้เนี่ยก็จะได้พื้นที่สื่อค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียวครับทุกคนแต่ถามว่า ปีที่อุ๋งอิงได้รับเนี่ยคือยิ่งใหญ่ไหมยิ่งใหญ่มากแล้วก็เปลี่ยนแปลงวงการหมอลำเลยทีเดียวครับทุกคนน้องก็ถือว่าน้องทำให้ FC แฟนคลับภูมิใจแล้วก็ FC แฟนคลับก็ทำให้น้องภูมิใจเช่นเดียวกันนะครับไม่พลาดแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวเลยสำหรับการโหวตคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้อย่างที่บอกครับทุกคนว่าในช่วงที่เขาเปิดโหวตเข้ามาเนี่ย FC แฟนคลับใครว่างก็จะไปโหวตใครว่างก็กดกดกดโหวตทาง SMS Line Shop หรือว่าตามช่องทางต่างๆทุกคนก็จะไปโหวตตามบ้านฮักกันอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ประมาณ5วันสุดท้ายนี่แหละที่ทางด้านพ่อโจเองแล้วก็ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเองเขามาตุ้มเดียวเพราะว่าเหมือนเป็นการกระหน่ำในช่วงสุดท้ายครับทุกคนเพื่อเป็นการปาดชิงกันนั่นแหละนะทุกคนนี่ก็คือเป็น หลักๆเลยของการโหวตรางวัลต่างๆนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือว่าปีนี้ก็ขอให้น้องได้อีก1ปีแต่ว่าถ้าไม่ได้ถามว่าเสียใจไหมอุ้ยมองว่าไม่ได้เสียใจเพราะว่า1เลย5คนอ่ะคือยอดนิยมหมดแล้วและที่สำคัญเลยคืออุ๋งอิงคือรุ่นพี่อ่ะพ่อโจน่าจะมีการ plan เอาไว้แล้วแหละกับการไปรับรางวัลในครั้งนี้หรือว่าการไปร่วมงานคมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้นะครับอาจจะได้การ์ดเชิญแล้วหรือเปล่าก็ต้องมารอดูกันนะครับนับถอยหลังอีก6วันเท่านั้นเองครับทุกคนนะและว่างประจวบเหมาะเจาะพอดีเลยกับวันที่14พฤษภานะครับ โอ้โห นะครับทุกคนวันนี้วันที่9 10 9 10 11 12 13 14 อีก 6 วันเท่านั้นนะครับทุกคนกับงานประกาศผลรางวัลแล้วก็ตอนนี้เขาได้มีการขึ้นป้ายเนี่ยใหญ่มากๆเลยครับทุกคนเนาะน่าจะเป็นทั่วกรุงเทพมหานครเลยกับการประกาศผลรางวัลในครั้งนี้เห็นมี FC แฟนคลับหลายๆคนเลยก็เข้ามาคอมเมนต์ในช่องอุ้มอิ้มนะครับบอกว่าโอ้โหอุ้มอิ้มเขาขึ้นป้ายยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยอยู่แถวๆไอคอนสยามนะครับ นะทุกคนบรรลุนกันแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ครับทุกคนเนาะกับอีกหนึ่งครั้งที่อุ๋งอิงกับพ่อโจเนี่ยจะได้ไปคว้ารางวัลนี้นั่นเองครับทุกคนแล้วมิมข่าวกระแสขอยืนยันตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ทักมาถามหรือว่าคนที่ก็มาคอมเมนต์ตามช่องทางต่างๆอุ้มนี่ไม่ได้มีวงนอกวงในอะไรทั้งสิ้นนะครับทุกคนแล้วก็อุ้มไม่ได้อยู่ในองค์กรคมชัดลึกเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ทราบจริงๆเราก็ลุ้นไปพร้อมๆกับทุกคนโอ้โหทุกคนขนาดอุ๋งอิงกับพ่อโจยังไม่ทราบเลยนะครับก็มารอลุ้นกันเนาะลุ้นกันสดๆหน้างานเลยทีเดียวครับแล้วก็เขามีการไลฟ์สดนะผ่านทางช่อง YouTube ทาง Facebook นะฮะแล้วก็ น่าจะเป็นต่อด้วยแหละทุกๆช่องทางทุกๆแพลตฟอร์มของคมชัดลึกอวอร์ดรอลุ้นกันปีที่แล้วที่เราลุ้นปีก่อนๆที่เราลุ้นเนี่ยอุ้มอิมเนี่ยรู้สึกว่า ปีนั้นก็คือแบบโอ้โหเรากรี๊ดลั่นบ้านเลยแล้วก็ดูไลฟ์สดไปพร้อมๆกับทุกคนนะครับเชื่อว่าเหมือนโอ้ยิ่งกว่าเชียร์บอลอีกนะครับทุกคนสำหรับคมชัดลึกในครั้งนั้นที่อุ๋งอิ๋งได้คว้า2รางวัลใช่ไหมครับเนาะเป็นสิ่งมหัศจรรย์น้องก็คือสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆอ่ะที่มาเปลี่ยนแปลงวงการหมอลำจริงๆให้วงการหมอลำเนี่ยได้เป็นที่ยอมรับมากยิ่งขึ้นและปีนี้เห็นบอกว่าจะมีหมอลำไอดอลด้วยนะครับทุกคนที่จะไปขึ้นโชว์ทำการแสดงครับทุกคนที่ เวทีคมชัดลึกอวอร์ดด้วยนะก็มารอลุ้นกันว่าเอ๊ะจะเป็นพี่ออฟสุรพลหรือเปล่าหรือว่าใครหรือเปล่าที่จะได้ไปขึ้นโชว์นะครับเพราะว่าทางด้านคมชัดลึกเนี่ยเขาก็ออกมาประกาศแล้วนะว่ามีโชว์ของหมอลำแน่นอนแล้วก็มีโชว์ของเหล่าบรรดาพระนางต่างๆที่จะไปขึ้นโชว์นะทุกคนก็ถือว่าปังมากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนแล้วก็มารอลุ้นไปพร้อมๆกันคำอวยพรของพ่อโจนี่แหละศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วนะทุกคนกับการอวยพรให้กับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับวันนี้ก็ขอบคุณทางด้านคลิปจากของเสี่ยนนท์ด้วยกันแล้วกันครับวันนี้ก็ได้มีการดูตั้งแต่เช้าแล้วครับทุกคนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอดังกล่าวนี้อุ๋งอิ๋งคือแบบ เรารู้เลยว่าน้องอ่ะมีความคาดหวังอยากจะได้คมชัดลึกอวอร์ดในครั้งนี้นะครับทุกคนเพราะว่าน้องก็สาธุดังมากลูกสาวเนาะเพราะฉะนั้น แน่นอนครับ FC แฟนคลับก็คงจะทำเต็มที่แล้วFC แฟนคลับของเราเนี่ยทำเต็มที่แล้วเนาะกับการที่แบบโหวตให้กับน้องต่างๆใดๆเพราะว่ามีติดตามตั้งแต่วันแรกเลยกับการโหวตในบ้านฮักต่างๆนั่นเองครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแต่ทีนี้เราไปส่องคมชัดลึกอวอร์ดตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะทุกคนในการแบบว่าแจกนะครับในการแจก รางวัลเนาะสำหรับแฟนคลับโซนที่จะไปเขาเรียกว่าไปดูแบบใกล้ชิดอะนะครับโอ้700 รางวัลเลยก็ลองไปเช็คชื่อกันดูนะครับเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอิมด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ